สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวค่ะ เราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมคะ อ่า สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอะไรบ้างนะคะ มีหิน ดิน และก็ทรายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูบีจะพาเด็กๆมาทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะเสริมประสบการณ์เล่มนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมารอคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย ถ้าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ นี่เลยหน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ อยู่ตรงหัวมุมขวามือนะคะ มาอ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะ ใช้นิ้วชี้ไปเลยที่คำสั่งนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ จับคู่ภาพ ทรัพยากรธรรมชาติ กับประโยชน์ อีกรอบนึงนะคะ จับคู่ภาพ ทรัพยากรธรรมชาติ กับประโยชน์ เรามาดูทางด้านซ้ายมือก่อนเลยนะคะ ซ้ายมือของเด็กๆอยู่ทางนี้นะ อ่า มาดูภาพแรก ภาพแรกคือภาพ ก้อนหินค่ะ ภาพที่สองคือ ดิน ภาพที่สามก็คือ ทรายนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองทางทางธรรมชาตินะคะ ทั้งหมดนี้นะ อ่ะเรามาดูทางขวามือกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีภาพอะไรบ้าง เริ่มจากภาพที่หนึ่ง เครื่องปั้นดินเผา ภาพที่สอง กระจก ภาพที่สาม ครกหินนั่นเองค่ะ อ่าคำสั่งบอกว่าให้จับคู่ภาพทรัพยากรธรรมชาตินะฝั่งนี้ กับประโยชน์ที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาตินะคะ มาดูภาพแรกเลย ก้อนหิน ถือหินนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆคิดว่าหินนำมาทำนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะ ที่มีอยู่ทางขวามือ ภาพไหนเอ่ย หิน ใช้ประโยชน์อะไรคะนำมาทำอะไรนะ อ่าเด็กๆตอบเสียงดังเลยนำมาทำ ครกหินนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดนะคะ โยงเส้นจากหิน มาที่ครกหินค่ะอ่าโยงเส้นเลยนะคะ โยงมาเลยนะ อ่า ได้แล้วได้แล้วหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นดินค่ะ ดินนำไปทำอะไรคะ นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะ ทำเป็นสิ่งของ เหลือคือเครื่องปั้นดินเผากับกระจก เด็กๆคิดว่าภาพไหนนะ เราเรียนมาแล้วจำได้ไหมเอ่ย ดิน ทำประโยชน์ได้ก็คือ เครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมเลย เด็กๆตอบได้นะคะ แสดงว่า ตั้งใจในสิ่งที่คุณครูสอนนะโยงเส้นไปเลยค่ะ สุดท้ายสุดท้ายแล้วก็คือ ทรายค่ะ ทรายนำไปทำเป็นประโยชน์ก็คือ กระจกนั่นเอง โอ้โห ปรบมือให้หน่อยค่ะ โยงเส้นเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เด็กๆปรบมือให้ตัวเองอีกรอบค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ